คุณจางคะ เริ่มได้หรือยัง
อ๋อ
ผมรู้ว่าสวรรค์กลั่นแกล้งผม ผมเข้าใจ เขาจะแกล้งยังไงก็ได้ ผมรับได้ ผมทำใจแล้ว แต่ทำไมถึงพลาดชีวิตเมียผมไป ทำไม
โอ้โหใช้อารมณ์ ถึงกับสะดุ้ง
ชูเฉียว คุณอย่าทิ้งผมไปนะ คุณจะทิ้งผมไปแบบนี้ไม่ได้ ผมคนเดียว จะอยู่ไปเพื่ออะไร มันไม่มีความหมายเลย ผมมีเงินทองมากมาย มากเหลือเกิน10 ชาติก็ใช้ไม่หมด แต่มันไร้ค่า ผมไม่อยากได้มันผมขอแค่คุณฟื้นขึ้นมาตอนนี้ผมขอร้อง ช่วงนี้ผมเหมือนอยู่ในฝัน เป็นผู้จัดการใหญ่กรุ๊ปตระกูลซ่ง แล้วยังไงล่ะ ทำไม
ตกเก้าอี้เลย
ขอโทษนะครับขอโทษขอโทษขอโทษไปเลยหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แองเจิลลุกขึ้นค่ะกระโปรงเปิดมาแล้วค่ะ
前台上純真的个性无双，情场上凭古怪换取回响。